เตอร์ครับ
ครับ
เปิดช่องไหน
ฮะ เปิดไม่เป็น
เปิดไม่เป็นไงอ่ะนี่ช่องอะไร
โจ
ช่องของเตอร์ไม่ใช่เหรอครับ ใช่ไหม พาพ่อไปดูนี่หน่อยดิ
อะไร
ดูหนูเลี้ยงปลาไว้ไม่ใช่เหรอลูก ว้าว ฮะ เลี้ยงปลาอะไร
ฮะ
เลี้ยงปลาอะไรไว้
มาจะไม่ได้
นี่ปลาจะไม่ได้ด้วยเหรอ ป่ะลองไปดูดิยังอยู่เปล่าปลา
ไม่ใช่ตุยเย่ไปแล้วนะ
นี่นะครับให้เตอร์เลี้ยงปลา ไม่งั้นเผลอไม่ได้จะเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียว มาดูนะครับวันนี้น้องเตอร์ เลี้ยงปลาอะไรอยู่
มันลงปลานะแก
ไหนครับ ลองไปดูใกล้ๆ ดูสิมีปลาอะไรบ้าง
เดี๋ยวพูดพูดแล้ว
ทำไมมันรกขนาด
พูดแล้วปลาอะไรอะปลาอะไร
อันนี้ น้องกัสปลาอะไรลูก
ปลาอะไรปลาอะไร
อันนี้ปลาอะไร
ปลาปลาผู้ปลาผู้
นี่ครับน้องกัสสองขวบเพิ่งหัดพูดครับ
ไม่หาพูดจริงๆ
พูดเป็นคำคำ
เอ๊ะสวัสดี ครับก่อน
ทุกครับไหมทุกครับ ปู
ครับก่อนจัดครับก่อน
ปูปูอ่าปู ปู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 
ครับก่อนจัดครับก่อน
ปูปูครับเอออันนี้ทุกครับของเขาครับ ไหนดูลูกปลา
ยังยังพนมมือไม่เป็น
ปลาไหนว่า เมื่อกี้มีดูลูกปลาก่อนนี้สูงไปใกล้ ใครเห็นบ้างลูกปลา
นี่ฮะนี่ตัวหนึ่งฮะ นี่ตัวหนึ่งเห็นไหม เนี่ยในกล้องเห็นเห็นเห็นไหม
นี่ มีลูกปลาอันนี้เอามาเลี้ยงประมาณ กี่วันนะห้าวัน
หกวันแล้ว
หกวันแล้ว
วันนี้วันที่หก
เออหกวัน
สอง
ได้ลูกมานิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราต้องทำคอกปลาเอ๊ะทำที่ใส่ปลาให้มัน
อืม ให้มันใหญ่ขึ้นนะ
ใหญ่ๆหน่อยอืม
เพราะไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวมันอัดแน่นตาย
ตาย น้องกาเห็นไหมลูกน้องเห็นปลาไหมครับ
อาหารยังไม่กินเลยฮะเหลือเม็ดหนึ่ง
อ่า
ไอ้สองเม็ด
ให้อันนี้ให้อาหารไปตอนไหน
ให้ไปตอนเย็นนะให้แค่เช้าเย็น
อ๋อ อืม
ห้าเม็ดห้าเม็ด
นี่ครับอันนี้เป็นกิจกรรมยามว่าง ยามว่างของน้องเตอร์ครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาน้อย
อันนี้ยาย
ได้ครับ
อันนี้ยายเพิ่งมาหยิบมาให้ใส่เมื่อวานนี้เมื่อวานซืน
อ่า ใช้ได้ครับใคร อยากจะทำตามก็ไม่ว่ากันครับ ดีกว่า ให้น้องเล่นแต่โทรศัพท์ ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมครับครับก่อนกันครับก่อน
ปลาอ่า
ปลาปลาอะไรลูกปลาอะไร
ฮะ
ปลาเยอะแยะ
โอ้ไปเยอะแยะอ๋อน้องกัสบอกไปเยอะแยะเหรอ
แค่แปดตัวนะในนี้
อืม
ตอนแรกมีห้าตอนนี้มีแปดละ
อืม
ออกลูกมา
ครับ น้องกัสชอบไหมลูกชอบปลาไหมครับ
ตัวที่เหลือไปอยู่ในปากแม่นะ
<laughs> อยู่ในปากแม่มัน
ใช่มันอมไว้
อ๋อไม่มันไม่ได้กินใช่ไหม
ไม่ได้กินมันอม
อืม โอมอือหือไปเลยครับตัวน้อยของเรา
นี่อีกตัวหนึ่ง
เดินไปเยี่ยวไปดีฟ้า
น้อง
อ่า โอเค
เดี๋ยวได้ต่อเองตามตามเด็กไป <laughs> เอาการ์ดไปไหนลูก
อะไรมึงไอ้เตอร์
ปลาละปลาแล้ว
ไม่
น้องดูอันนี้อยู่ อ่าก็ทำไข่ <laughs> นะเดี๋ยว ไปที่บ้านกลับไปที่บ้าน
ตายเต็มไปหมด ไอ้เจ้าเอานี่มันตีช้อนยุงอ่ะมาใส่มันมันเร็วนะ
โอเค
ปลาตัวนั้นพ่อยกไว้ให้หน่อย
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาปลายกกลับไปไว้ที่นะครับ เราจะให้น้องเติร์
อย่าให้น้ำแฝงมากนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมึนน้ำแล้วตาย
อ๋อ แฝงมากเดี๋ยวปลาเขาเรียกอะไรปลาเมาน้ำ
เมาน้ำแล้วตาย
ใช่ครับ
เมาน้ำแล้วตุยเย่ เย่
อืม นี่เดี๋ยวให้น้องเตอร์พาไปดู
นี่นะที่เดิมไม่มีฝาปิดนะมีแต่ขัน
นี่ อืม
ขันอยู่ในห้องน้ำเอามาปิดก่อน
บ้านอาจจะรกๆหน่อยเพราะมีเด็กน้อย นี่ครับเด็กน้อยตัวป่วนประจำบ้าน
เด็กไอตัวป่วนประจำบ้านเลยนะ
เกี่ยวจริงๆครับคนนี้
แล้วนี่ดูในตัวไม่มีหาอะไรเลย
มึงอย่าไปเปิดสิครับมันรกไป เดี๋ยวพาไปนี่หน่อยพาไปดูแม่ทำอะไรกินกับข้าว เดี๋ยวดูดิ
ไหนอะ
โอ้โหลื่นลื่นลื่น
ก็มีต้มตีนไก่อะ
หืม
ต้มตีนไก่
ต้มตีนไก่ ต้มตีน
มีตีนไก่กับปีกก็
นี่ครับต้มตีนไก่
อย่าไปใกล้มากแล้วพ่อเดี๋ยวมันพัง
กำลังเดือดปุกๆเลย เตอร์กินไหมเนี่ยต้มตีนไก่
ไม่กิน
อ้าว
อิ่มแล้ว
อืม
แล้วดูเด็กดื้ออะเด็กดื้อประจำบ้านดู
อืม อืม
นะครับก่อน
เด็กน้อยครับ
นะครับก่อนครับ ครับก่อนดูครับก่อนดูครับเป็นไง
โอ้โหนี่ท่าสู้ครับของเขาครับ ไม่เหมือนใครครับ
ไม่เหมือนใครคนอื่นเลยนะครับ
โรเตอร์ จับอืม